สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญาเชิดชู รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสอง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมลพัฒน์ พ่วงมี รหัส หกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์สามเจ็ดแปด
สวัสดีค่ะ นางสาวรินรดา ผิวผ่อง รหัสนิสิต หกหกศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด
วันนี้จะมาวิเคราะห์ปรากฏการณ์ทางการเมือง โดยเราจะใช้ Rational Choice หรือทางเลือกที่มีเหตุผล มาใช้วิเคราะห์ว่าทำไมรัสเซียรุกรานยูเครน การวิเคราะห์ว่าทำไมรัสเซียพยายามที่จะล็อบบี้หรือผูกขาดเองไว้กับยูเครนผ่านการตัดสินใจของรัสเซียในการบุกยูเครน ผ่านแนวคิดการเลือกอย่างมีเหตุผล มุ่งเน้นที่การประเมินผลประโยชน์ และต้นทุนที่รัสเซียคาดว่าจะได้รับจากการกระทำดังกล่าว โดยพิจารณาจากปัจจัยสำคัญดังนี้ค่ะ การคำนวณผลประโยชน์และต้นทุน รัสเซียประเมินว่าผลประโยชน์ที่ได้จากการบุกยูเครน เช่น การรักษาความมั่นคงแห่งชาติ การขยายอิทธิพลมีมากกว่าต้นทุน เช่น การคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ การประณามจากนานาชาติ ยูเครนมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์และเศรษฐกิจต่อรัสเซีย โดยเฉพาะในด้านพลังงานจากยูเครนเป็นทางผ่านสำคัญสำหรับการส่งก๊าซธรรมชาติของรัสเซียไปยังยุโรป การควบคุมหรือมีอิทธิพลเหนือยูเครนจะช่วยรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและยุทธศาสตร์ของรัสเซียค่ะ
รัสเซียมองว่าเป็นการปกป้องเชื้อสายของรัสเซีย รัสเซียอ้างว่ามีความจำเป็นในการปกป้องประชากรเชื้อสายรัสเซียในยูเครน โดยเฉพาะในภูมิภาคที่มีประชากรเชื้อสายรัสเซียอาศัยอยู่มาก การบุกรุกยูเครนมองว่าเป็นการป้องกันสิทธิและความปลอดภัยของประชากรเหล่านี้ รัสเซียมองว่าตนเองมีความได้เปรียบทางการทหารเหนือยูเครน การตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ รัสเซียมองว่าการขยายตัวขององค์การสนธิสัญญาป้องกันแอตแลนติกเหนือเข้าสู่ยุโรปตะวันออกเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของตน การที่ยูเครนแสดงความสนใจเข้าร่วมนาโต้ถูกมองว่าเป็นการลดทอนอิทธิพลของรัสเซียในภูมิภาคและเป็นภัยความมั่นคงต่อประเทศ
รัสเซียมองว่าการบุกยูเครนเป็นการส่งสัญญาณไปยังชาติตะวันตกถึงความตั้งใจของตน รัสเซียมองว่าการบุกนั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำเพื่อปกป้องความเสื่อมเสียของอำนาจทางการเมืองของตน ข้อควรระวังนะคะ การวิเคราะห์โดยใช้ทฤษฎีทางเลือกเชิงเหตุผล ไม่ได้หมายความว่าการกระทำของรัสเซียนั้นถูกต้องหรือชอบธรรม ความขัดแย้งของรัสเซียยูเครนมีความซับซ้อนและมีปัจจัยหลายอย่างที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของรัสเซีย การวิเคราะห์นี้เป็นเพียงมุมมองหนึ่ง และมีความเป็นไปได้ที่จะมีมุมมองอื่น ๆ อีก โดยสรุปแล้ว การวิเคราะห์ความขัดแย้งรัสเซียยูเครนโดยใช้แนวทางรัฐศาสตร์และทฤษฎีทางเลือกเชิงเหตุผล ช่วยให้เราเข้าใจถึงแรงจูงใจและเหตุผลเบื้องหลังของการตัดสินใจของรัสเซียในการบุกยูเครนได้ดีขึ้น
ขอจบการวิเคราะห์เหตุการณ์รัสเซียบุกยูเครน ด้วยการศึกษาแนวทางจากรัฐศาสตร์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ